และนี่คือร้านสุกี้บุฟเฟ่สไตล์ฮ่องกงรายอาหารแน่นมาก
ที่
มีกว่า สองร้อย รายการวันนี้เรามาทานอาหารกันที่
วัน
mongkok sukiyaki สาขา M nine Square ใกล้ MRT ห้วยขวางมาถึงก็เลือกน้ำซุปกันก่อนเลยมีให้เลือกถึง
มา เขา
ห้ารสชาติ ใครชอบเผ็ดก็สั่งหมาล่า หรือต้มยำน้ำข้นสำหรับเด็กๆ
ส
มีให้เลือกทั้งซุปน้ำมะพร้าว ซุปเห็ดเป๋าฮื้อ หรือซุปปลาทะเลน้ำลึก บอกเลย อร่อยทุกแบบ น้ำจิ้มเขาก็มีให้เลือกหลากหลาย ตักเองได้ตามใจชอบ เขามีสูตรไว้ให้ด้วยนะลายอาหารคืออลังการมาก
ลาย
เขามีทั้งซีฟู้ดสดๆปูปลาเก๋า
กุ้ง หมึก
และหอยเชลล์ หมู ไก่ เนื้อ ลูกชิ้นต่างๆ อีกเพียบ ผักสดก็มีให้เลือกหลายแบบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหมือนยกซุปเปอร์มาร์เก็ตมาตั้งเลย และที่พลาดไม่ได้คือเมนูตอกไข่ สั่งกับพนักงานได้เลยนะ มีให้เลือกถึง สาม แบบ บอกเลย มื้อนี้อิ่มอร่อยกันทุกคน เสร็จแล้วก็ไปต่อกันที่ของหวาน เขามีทั้งเบเกอรี่ ผลไม้ และไอศครีม ที่มีให้เลือกเต็มตู้เลย พลาดไม่ได้กับฮ่องกงวาฟเฟิลพอเอามาทานกับไอศครีมยิ่งฟินเข้าไปใหญ่ ใครอยากอร่อยแบบนี้ ต้องมาที่ mongkok สาขา M nine Square รัชดาฮอนด้ากันเลยค่ะ